โอเคครับ มีคนถามผมเกี่ยวกับการยึดแร็กข้างบ้านกับเมนภายนอกนะฮะ นี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับ คือ มีแร็กยึดเสร็จแล้ว ไม่เห็น โทษที ยึดพุกนะฮะ ใช้พีฟอร์มรัดและดึงสายจากเสา ตรงนี้มาหา อันนี้ผมใช้ TW เบอร์ TWKA เบอร์ 25 เชื่อมกับ TW เบอร์ 16 ทองแดงภายใน ครับ นี่คือชุดแร็กที่ยึดและทำกล่อง ทำกล่อง ไว้ต้องทำแบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับพอดีตรงนี้ผมมีการเชื่อมลงมาข้างล่าง นี่นะฮะ เพื่อที่จะทำการต่อแท่งกาว มีปลั๊ก นะฮะ รับสายตรงนี้เสร็จแล้วพ่วงไปหาตรงนู้นอีกทีหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอ้มา เป็นแนวทางในการทำเฉยๆนะครับ นะฮะนี่คือแร็กของผมที่ยึดติดกับฝา นะฮะแล้วก็เชื่อมด้วย แคมมือเสือแคมทองเหลืองแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แต่ทางการทำไม่ได้บอกดีที่สุดนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ